สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMOJIKO เอาใหม่นะ 1 2 3 Baby Mojiko ฮัลโหล ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Hongkong แล้วนะคะ เราก็จะมาคาเฟ่ไข่ขี้เกียจกัน อันนี้อยู่ที่สถานีควายฟง station นะคะ เป็นร้านไข่ขี้เกียจสาขาที่ 2 นะคะ สาขาแรกคาเฟ่แรกอยู่ที่ไหนนะ ตุง อยู่ที่ไหนนะพ่อ อยู่ที่ไหนไม่รู้
กวางตุ้ง
อ๋อ อะไรนะ
กวางทง
กวางตุงนะคะ แต่วันนี้เรามาสาขาที่ 2 กันก็หวังว่าคนจะไม่เยอะเนาะ ตอนนี้คือเป็นเวลา 10:20 คือเขาบอกว่าคาเฟ่เปิด 11 โมง แต่ว่าคนเยอะมาก โมก็เลยตัดสินใจมาก่อนเพื่อที่จะมาต่อแถว เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ถึงแล้ว น่ารักมากเลยร้านน่ารักคนเยอะสุดๆ นี่นะมันจะมีเมนูก็จะเป็นแบบ คือมันเป็นร้านขายข้าวแกงกะหรี่ ตรงนี้เป็นไข่เป็นชีสแบบเป็นไข่เบคอนอย่างเงี้ย แล้วมีเป็นพวกสลัด egg Benedict อะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็ขนมหวานก็จะเป็นแบบเป็นมิลค์เชค เดี๋ยวเรามารออาหารกัน ตื่นเต้นนะ
เช็คอินที่ไหนครับ
เห็นอาหารไหม เห็นอาหารไหม อาหารมาแล้ว น่ารักมากๆเลย อันนี้น่ารักสุดๆอ่ะ หอม เรามากินกันเลยดีกว่า
อร่อยไหม อันนี้ข้าวมันจะเหนียวเหนียวหน่อยคงตั้งไว้นาน
อืม
นั่นเนื้อเหรอ
หนามากเลยอ่ะ อันนี้ไม่ค่อยอร่อย
สงสัย วันจันทร์อ่ะ เอ้ยวันนี้เรามาถึง
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับสาขาที่ 2 ของคาเฟ่ไข่ขี้เกียจกูเดทามะนะคะ นี่ก็ทั้งหมดก็เป็นของที่โมซื้อมา น่ารักมันมีของฝากให้ด้วย ก็ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามล่าคาเฟ่อื่นกัน ไข่ขี้เกียจจะมีที่ไหนอีกไปดูกันเถอะ หลังจากกินอิ่มเสร็จแล้วก็ช้อปปิ้งสิคะรออะไรล่ะ ยิ้มหน่อยสิ